เออพอพอกูไปกันเล่นนาย เล่นอะไรนะเพราะในเอวะ
รถผมนะครับครับ
โอ้ เอาไปดูเราเป็นของกู ไอ้ชื่อมั้ย ไม่ชื่อ ไม่ชื่อ ไหนเอาดูไว้ เอาดู
แค่เลย
ไหนอยู่กับทะเบียนทะเบียนก็เป็นของพวกมึงว่ะใครอยู่กับรถอ่ะก็เป็นของรถเป็นของพวกมึง
ทางกระบะ ทางกระบะ
มีน้ำมีจิกเลย
เออรถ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 คันนี้ลูกอะไรเนี่ย ลูกซีวีนะ
จักรยานที่
ป่าอะไรลูกไม่ยอมกากกระเป๋า
ให้ลูกมาอยู่
เราเปิดดู ยูทูบ เลย
ฮะ
ไหน
มีไหมล่ะ
ไหน มะพร้าว
กากกระเป๋า
ไหนมะพร้าว ไม่ต้องพี่
<laughs>
ผมมันเกิดแล้วนี่ไหนได้นี่นะดู
มันน้องพี่เนาะมันน้องพี่ มันบวชก่อนน้องพี่อันนี้พิชิต
มึงไปดูรถมึงได้อยู่ใน ยูทูบ เลยมึง กลับไปกลับไป
แค่ได้
แต่ว่าฮะ
กับยิงแค่ได้ ยังไงก็ทำ
ถ่ายมึงถ่ายตอนมันอัดนะ ปังแม่งเลย
เอาเอา test เครื่องฮะ test เครื่อง
ตาย
ลองลองลองโอ้ test เครื่องครับ
เซ็ตเครื่องเซ็ตเครื่อง
จ้าจ้า สตาร์คันนี้
นาโนป่ะ นาโน
อะไร
เอาไว้มานะ
นี่ครับนี่คือ เจ้าของรถ
ด่ามึงก็ไม่ได้แล้ว
รถคันนี้ ถ้าจะซื้อใหม่ก็ซื้อใหม่แต่นะครับ เออ
เอาไปลงกรรมได้ก็ดีคันนี้นะ ดูไม่คัดเป็นที่หมายเลยเฉย
รถมันแรง
รถแรงแซงใครไม่เป็นเนาะ
เลยสุดเด้ ยกหลง
ของยกล้อไม่เห็นเคยยกสักที
นายยก
นะ
เอ๊ะแต่ แม่
ไม่คืนดอกอีกกุ้งเลย
ทำไมจะไม่ขึ้น จับไหน
ปัง ปัง ปัง
มันแต่ฉาก
ไม่ใช่แบบเด็กขนาดไหนเมน
ของกูไม่ได้ของกูไม่ได้ของกูไม่ได้
ปิดปิดปิดกันไปละ
เอ้ยทำไมมันพิษฝั่งหนุนวะ
อย่างนี้อะไรเขาซับนี่เนาะคัดข้ออ่าเนาะค่อยซับใหม่ๆไม่ ก็ทำดูอย่างเฮนเด็ก ดูเขาเข็นค่อยค่อยจะขับทำไมไม่
สุดยอดเลย ถูกคันถูกคัน โอ้สปาร์คฮะ
ออกคนเดี๋ยวก่อน
เดิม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 
หน้าคนนี้ก็เครื่องเสียงครับ
สปาร์คเนี่ยเครื่องเน้นด้วย สปาร์คไหม
ลูกก็เต่าเนาะลูกก็เต่า
สปาร์คเดี๋ยวครับปาร์ค
โอ้ลง ยูทูบ เลยวะ